สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่แพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ผม
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับพี่โจพี่แพรสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
อ่า
อืม
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ออฟครับ
ครับ
ต้อง
ครับผม
ส่วนที่ที่อยู่ข้างผมนี้ต้องใช้คำว่าเป็น เอฟ ซี รุ่นแรก
สวัสดีค่ะชื่อพี่แพงค่ะ
คือพี่แพงถ้าใครดูอาจารย์โอเล่ไลฟ์แรกๆเลยไลฟ์มือถือที่บ้านอ่ะคนที่ไลฟ์ผู้
อืม
ใช่ใช่
อาจารย์ นี่
คนนี้แหละครับ
อ่าใช่
พี่แพง
คนนี้เลยครับผม
ใช่
พี่แพงนี่ถามความรู้สึกก่อนเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเล่นเกมกันครับเริ่มต้นจาก
ค่ะ
sub ศูนย์ sub หนึ่งจนตอนนี้มันล้าน sub อะ
อืม
พี่แพงรู้สึกไงครับ
เป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อเนาะเห็นอยู่กับอาจารย์โอเล่มาก็ต่อแตะต่อแตะต่อแตะมาเรื่อยๆแล้วก็แบบมีเอ่อ เอฟ ซี มามาติดตามรายการมันก็ดูแบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เออใช่ดูแบบเออแน่นแฟ้นดีค่ะดีแน่นแฟ้นดีใช่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ แน่นแฟนครับ สี่ปีครับสี่ปีแล้วครบรอบสี่ปีครบรอบสี่ปีเนาะแป๊บเดียวนะพี่แพง
อ๋อสี่ปีแล้วอืมไวไวมากเลยไวมาก ใช่ใช่
อืม
แต่ผมไม่เจอพี่แพงนานแล้วนะ
ไม่ค่อยมัน
ในส่วนของต้องกับพี่ออฟครับครบรอบสี่ปีแล้วเรากำลังจะมีงานใหญ่คอนเสิร์ตใหญ่รู้สึกไงบ้าง
ฮะ
ดีใจนะครับเรารู้สึกว่าเรา meeting กันมาแล้วแต่ว่าครั้งเนี้ยมันจะเป็นครั้งที่เราไม่เคยเห็นกันละมันจัดในฮอลล์ทั้งแบบพิเศษเราอ่า
ใช่ มันพิเศษมันพิเศษพี่ออฟแล้วครับ
อย่าพลาดนะครับ
ก็อย่างที่บอกแหละครับก็คือเราเคยอยากจะจัดอย่างเงี้ยคุยกับพี่จูหลายครั้งแล้วว่าเอ้ย
อืม
มันควรจะมีคอนเสิร์ตอะไรที่เป็นกิจลักษณะครับแล้วก็ให้มันเป็นเหมือนการรวมตัวของแฟนคลับจริงๆที่ที่เขาแบบเปลี่ยนภาพอะเจอมุมอาจารย์ใหม่ๆเจอพี่ส้มพี่ท็อปที่
อืม ไม่เคยเห็นอ่ะ
ใช่ที่ไม่อยู่ในรายการเลยเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่โอ้ยสบายครับยังไงก็คุ้มแน่นอนครับกับกับการที่ที่เข้ามาดูครับผม
ใช่
แล้วก็วันนี้ที่เราจะเล่นกันก็คือเกม
อืม
คำต้องห้ามเกมนี้เราขอยืมมาจากเพจเทพลีลาครับพร้อมกันไหม
พร้อมครับมา
แน่นอนครับ
พร้อมนะครับผมโอเคครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
รับน้องพี่แพงดีกว่านะวันนี้
อืม
โดนแน่
โดนโดน
โดนแน่
หรือเราจะโดน
โดนแน่
พี่แพงครับไป
อ่า
ครับ
ไปงานคอนเสิร์ต พี่ ชอบทำอะไรมากที่สุดครับ
นอน
พี่ไปนอนงาน
เอ้ยไปคอนเสิ
บ้าเลย
คอนเสิร์ต
ร์ต
ไปงานคอนเสิร์ตไปนอนไม่มี
นอนนอนเลย
อ่ะถาม
พี่เซฟอ่ะ
ถามถามพี่จูหน่อยพี่จูเราจัดงานคอนเสิร์ตวันไหนครับ
เฮ้ย save สิต้อง save ตัวเองนะตัวเอง
วันหยุด
อ่ะ
อ่าวันหยุด
แต่วันหยุด
วันนี้แหละพี่อ๊อฟ
ใช่ไหม
ยี่สิบ
ยี่สิบเดือนอะไร
กรกฎาคม
อ่า
<laughs>
ผมถามพี่ละคนดีกว่า
เออเออถามทีละคนถามที
ยังไม่โดนใช่ไหม ตื่นเต้นว่ะ
เออ
ละคน
ในงานมีอะไรครับพี่จุ
มีความสนุก
เอ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนไปงานต้องทำอะไร
เตรียมตัว
เฮ้ยเตรียมตัวแล้วไงต่อครับเตรียม
ไม่
เตรียมใจ
ตัวอะไร
เออ
สิ
เออต้องยังไงถึงจะเข้างานได้อะ
เอาส่องก่อน
อ่าเหรอส่อง
ส่องก่อน
พี่จุ พี่จุครับ
ส่องอะไรวะ
ส่องช่องทางก่อนสิ
ฮะ
เอาจะเดินไปดุ่มๆได้ไงส่อง
อ่า
ใช
ช่องทางก่อน่ แหมนี่ผมเล่นมาสี่ห้ารอบแล้วพี่แพง
ไทยทิคเก็ตเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
เออ
เยอะเลย ทั่วประเทศที่ขายเนี่ยมีทั่วประเทศสามารถสั่งกันได้สั่งจองกันได้
อืม
โคตรเฟ โอ้ยคำพูดคุณกำกวม
อ่าราคาบัตรราคาบัตร
และ เรียบร้อย
ก็ล่มตั้งนานแม่งไม่พูด พูดเองเอา
พี่แพงครับพี่แพง ผมอยากถามในพี่สักคำหนึ่งคืออาจารย์โอเล่ครับส่วนใหญ่ก็จะแบบ
เออ
ธรรมะธรรมโมใช่ไหมพี่แฟนๆอยากเห็นนะพี่ว่า อยากเห็นอาจารย์ทำอะไรบ้างครับ
เออ
ขอห้าห้าข้อพอ
อือหือเยอะไป
อืมสามก็ได้สามก็ได้สามสามพอสามพอ
สามสามมาสามมา
นะไม่หรอกเขาชอบทำอยู่แล้วไอ้เรื่องนั้นน่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
พี่อะไรล่ะ
ขอข้อแรกขอ
ฮะ
ขอข้อแรก
ข้อแรก
อืม
อ่ะผมช่วยอ่ะร้องเพลงหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
เอาแม่
เอ้
พี่แบงค์พี่แบงค์ต้อง
ย
เออ
ตอบ
เอาตอบเอาตอบ
โอ้ เขาก็มีอะไรที่อยากทำเยอะๆแหละที่แฟนคลับไม่เคยเห็นแน่
อ๋อ
ไทยทิคเก็ตเขาไปไงกัน
ฮะ
ไทยทิคเก็ตเขาไปไงกัน
โอ้ย ทุกการเดินทางอะได้หมด
อืมจริงป่ะ
อยู่ที่ความสะดวก
โดยโดย ทางไหนบ้างทางไหนบ้าง
ฮะ
ไม่ไม่ต้องไปวันไหน
ไป ไปเดินทางทางไหนบ้าง
ไม่ไม่ต้องไปวันไหน
วันนี้สะดวกไงพี่อ่ะ
แล้วเป็นออฟออฟจะไปวันไหน
วันจันทร์ครับวันจันทร์ครับวันจันทร์ครับ
โอ้ย
กูวัน
พี่โดนเชือดได้ไงวะ
วัน วันชัวร์
ใกล้วันงานละ
ใกล้ละ ไม่เราเราจบพร้อมกันดีกว่า
ใกล้วันงานแล้วพี่แพง
อ่า
รู้สึกไงบ้างที่ The Ghost เนี่ย
อืม
จัดงาน meeting หนึ่งล้าน sub
อ๋อภาคภูมิใจอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
ยังไงอีกอธิบายให้ฟังหน่อยอยากรู้
อืมมันมัน
ในฐานะที่พี่แพงเนี่ยอยู่รุ่นแรกๆเลยอ่ะ
โอ้ใช้คำว่ารุ่นแรก
อืม
ไม่ก็เน้นยังไงนะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอบ
อ่า
ตอบพี่ก่อน
อ่า
เวลาไปงานไปไง
เฮ้ยมัน
ไปยังไง
มันแบบ มันรู้แล้วไงมันก็เลยแบบเออ
ไปยังไง
ผมเหรอ
อ่า
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยาน
แน่นอนใกล้ๆ
ไปถึง ไปถึงวันไหน
เจเจมอใกล้ๆอื
บ้านนาไม่ใช่เหรอที่อยู่อ่ะ
จักรยานขี่จักรยานไป
ม ใกล้ๆ
แล้วเราไปไหม
This is car
แล้วแล้วเราไปไหม
ฮะ
เราไปไหมงานอ่ะ
โอ้ยผมอยู่ที่นั่นอยู่แล้วเออ
อืม
พี่แพงคิดว่าคำบนหัวคำว่า
ฮะ อันนี้บัตรใช่ไหมวัน
อ่า
ใช่
ไปงานปะวะ
เอาพี่บอกผมทำไม
จะไปเฉลยเขาทำไม
เอาเหรอ
เขาก็ไม่ได้คะแนนสิ
โอเค เหรอ เริ่มค่ะ รอบสอง อืม
เดินทางยังไง
ฮะ
เดินทางยังไง
ไม่อย่าอย่าปั่นเลยนะจักรยานอ่ะ
<laughs>
มันไม่ไหวหรอกเชื่อพี่
ก็ไปเหมือนคนปกติทั่วไป
อ่า
ยากหน่อย
พี่แบงไปไงครับ
นี่ยังไปไง
ว่ายน้ำไปก็ได้มั้ง
ไม่ได้อยู่ภูเก็ต
ไปจากไหนเนี่ย
ตอนนี้จากสระบุรี
ว่ายน้ำไปเหรอ
ว่ายน้ำไป
พี่จู่ครับในงานมีอะไรบ้างครับพี่ขออีกทีหนึ่ง
ต้องต้องถามงี้
อืม
พี่แพงอยากเห็นอะไรในงาน
เอาเมินเฉย
เมินคำถามเขาเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมินเฉย
ถามถามกลับไงถามกลับไปจะจะได้รู้ว่าพี่แพงอยากเห็นอะไรในงาน
ให้ให้อ่า ให้พี่จูถล่มกัน
ไม่ต้องต้องแก้ผ้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่โชยนี่
ไม่ใช่คาบาร่า
แก้ผ้ามั่วตัวอะไรไง
ไม่อยากรู้ว่ากิจกรรมอะในนั้นอะทำอะไรบ้าง
เออมีอะไรบ้างเออ
อืมท่านผู้ชมก็อยากรู้ครับ
เออ
คร่าวๆกิจกรรมมีอะไรบ้าง
เข้าข้าวเข้าข้าว
มีความสนุกรออยู่
บอกบอกไม่ได้อย่างนี้อ่ะ
อืม
อุบไว้ก่อน
อืม
เออ ในงานมีอะไรบ้างครับ
มีเพลงแน่นอน
ร้องเพลง
อืมมีแน่นอนพี่แพงพี่แพง
ร้องเพลงไหมเราอะ
ไม่
ทำไมอะ
เพี้ยน
เพี้ยนเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
อ๋อ
ใช่ หลอนไปหมดแล้วเนี่ย ซื้อบัตรที่
ซื้อบัตรที่เขาให้จองสิ
มีราคาบัตรเท่าไหร่บ้าง
อืม
สามพันห้าสองพันห้าพันห้าแปดร้อย
ทำไมไม่เรียงแปดร้อย
เอาเอาเรียง วี พี ก่อน
อ๋อ
อ่
วี พี
โอเคโอเค
าเราให้ให้เกียรติวีพี
อ๋อพูดถึงพูดถึง สามพันห้าร้อย บาทบัตรบัตร วี ไอ พี เนี่ยคือจะได้สิทธิ์
เฮ้ยตั๋วตั๋วเราเป็นบัตรแข็งหรือว่าเป็นนั่นวะ
เป็นสรุปเป็น แข็งแข็งหรืออ่อน
ผมว่าก็มี
แล้วงานงานเนี้ย
มีโชว์
งานนี้อาจารย์โอเล่
คือเซฟ
โคตรแหวก
เอ๊ะ
คนที่ได้บัตร สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยคือจะได้สิทธิ์งาน Birthday Party หลังคอนเสิร์ต
ใช่
อัตโนมัติเลยย้ำอีกทีพี่แพงสถานที่จัดที่ไหน
ช่วยขายของหน่อย
อ๋อเจเจป่ะ
อ่าเจ
เจเจอะไรครับเจเจอะไร
อ่า
เจมอ
นั่นแหละ
คอยที่เจเจอะไร
ไม่ไม่รู้
ไประแวงเลยแล้ว
ไประแวงอะเราอะ
พี่แพงเคยไปหรือเปล่าเจเจมอ
เคย
เส้นทางการเดินทางเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยเดินทางไปยังไงได้บ้าง
อืมกด จี พี เอส ไปสิ ไปไปอ่ะเขาไปกันได้อยู่แล้วเขาก็รู้กันทั้งประเทศแหละนั่นอ่ะตรงนั้นอ่ะไปยังไง
ไม่รู้ เอฟ ซี เราอ่ะมีมีหลากหลายใช้คำว่าทั่วประเทศแล้วกัน
อ่า อ่าอ่า
ทั่วประเทศบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เข้ากรุงเทพไง
เออ
อ่า
พอเขามาเขาไม่รู้ไปยังไงเขารู้แค่ว่า เจ เจ มอ แต่ไม่รู้ไปยังไง
อืม
อืม
พี่แพงอธิบายหน่อย
โอ้โห
อืมโอ
โอ้
้
ย
มัน
พี่คำบนหัวพี่คิดว่า
มันเดา ตั๋วปะ
ไม่โอ้โห
เฮ้ย
ถูกเว้ย
ใช่ไหม
ใช่
เอ้ย
ต้องอ่ะ
ไม่รู้เลยไม่มีใครถามผมเลยเอาไปตอบเป็น
อืม
รถ
เฮ้ยถูกเว้ย
เอ้ยจริงเหรอเอ้ย
จะเจมอไปยังไง
คำมันยาวไป
หมายนี้นี่คือคำบนหัวเหรอมันไม่ยาวได้ขนาดนั้นหรอก
ใช่มันจะแค่คำเดียวหรือสองคำพี่
เออ
อืมไปเหรอยังไงไม่ใช่
ไม่ถูก
ไม่
หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช
ถูก่
ที่ไหน
อื
โอ้ย
ม
ร้อง
ไม่ใช่ เกือบเกือบ เราก็ดู
เล่นเหรอ
อืมอ่าไม่ได้ละเพล
เพลงโอ้
โอ้ย
ง
โอเคพร้อมนะ
อ่ะพร้อมนะ
เริ่มค่ะ เรา
พี่จุขอชื่องานหน่อยครับ
อะไรนะ
อืม
เฮ้ยอย่าหยอก
เฮ้ยมึงให้รีบตายดิ
หยอกหยอกหยอก
TheGhostSecret
อะไร
Fan Meet คอนเสิร์ต
แม่งเลยไม่พูดก็ไม่ได้ไงโดนบังคับไง
ยังไงก็ ไม่พูดก็ไม่ได้ไง
เออมาโดนใส่เดี๋ยวจะหาว่าไม่ขายบัตรตัวเอง
อ๋อ ยอม
อะไรวะ
ยอมยอมยอม
โอ้
ยอม
เอ้ย
อะไรอะไร
ก่อนจะเข้างานต้องทำอะไรครับไม่ไม่ไม่พี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ก่อนจะเข้างานต้องทำอะไรครับ
เนี่ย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 ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ก่อนจะเข้างานก่อนจะเข้างานต้องทำอะไร
สแต็ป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 
ก่อนจะเข้างานต้องทำอะไร
อะไรแต่
หยุดครับหยุดภายในงานน่ะหน้างานเนี่ย
อะไร อ่า
เรามีบูธอะไรบ้าง
เขาทำอะไรที่หน้าบูธ
เออเขาทำอะไรกัน
ซื้อของถูกป่ะจะมีของแบบเยอะแยะมากมายเลยนะ
แล้วเราเอาไป
ในงาน <laughs> ในงานอ่ะมีของ limited ด้วยอย่าลืมนะฮะ
เราขายของอะไรไหม เราขายของ เออเนี่ย แล้วเราไปขายของอะไรด้วยไหมเราพวกเรามีอะไรไปขายของด้วยไหม
อืมอืมมีอะไรอ่ะ
โอ้โห
ขายอะไร
มโหฬาร
ยกตัวอย่างก่อน
ขายอะไร
ฮะ
ขายอะไร
ครบ ครบเลยอยากได้อะไรมีหมดเ
มันรู้แล้ว
อืม
ออ
กูว่ามันไปดูมาก่อน เราพี่ก็ว่าต้องมันต้องเห็น
โอ้เฮ้ย
เซนล้วนๆพี่พี่คิดว่าในงานอะ
อะไร
อ่า
นอกจากความสนุกแล้วอะมีอะไรอีก
มีความน่าสนใจ
อ่า
เดี๋ยว
เหมือนรู้แล้ว
เดี๋ยวเอาดีๆในงานมีอะไรมั่งขายอะรู้ไหมเรารู้ไหม
อืม รู้หมด
ไม่ต้องบอกสิว่ามีอะไรบ้างเสื้อผงเสื้อผ้ามีร่มมีอะไรแจกไหมหรือว่ามีหรือว่าขายอะไรไหม
ฮะ โอ้ย ไม่แจกครับ
อืมขายอย่างเดียว
ต้องซื้อ
อ๋อซื้ออืม จบเลยกู
มุกเคิม
โอ้
อันนี้มุกเคิม
แม่
ว่า
ว้า
นายกับข้า ต้อง
อืม
ในงานเนี่ยมีของรางวัลแจกแล้ว
ร้ายนะร้าย
อื
ใช่ไหม
ม มันมามุกนี้มันไม่ได
เอ้ยมัน้
อะ
มันรู้แล้วว่า
อืม
อันนั้นจัดการมาดิอยากรู้เหมือนกัน
กิจกรรมอ่ะ พี่ว่า อะไรเป็นไฮไลท์
จานโอเล่
เราเราก็เรายืนดูอย่างนี้อย่างเดียว
อ่ะ ปกติอาจารย์โอเล่เป็นคนยังไง
เราเราเราเหรอ
อาจารย์โอเล่ก็เป็นคนที่สุขุม
ตายเร็วชิบหาย
อ่า
ธรรมะธรรมโม
อ่า
แอบตลกด้วยนะนิดนึง
อันนี้ขายของหน่อยอันนี้ขายของหน่อย
อ่ะนี่ขายของนี่ขายของ
และ
มุกเคิร์ฟมุกเคิร์ฟ
ระฆังก่อน
มุกมุก
ไม่เขาเคาะเขาเคาะว่าตาย
ขอเองนั่นแหละ
แม่งตายเอง
ไม่ได้หมดเวลาเขาเคาะว่าตาย
เฮ้ยแต่ผมคิวคิวสองอะนะ
อ่าพี่พี่อ๊อฟ คิดว่าคำบนหัวอะไรครับ
ไม่ใช่ตื่นเต้นแน่เลย
ผมเนียนพี่ไม่รู้หรอก
อะไรวะ เอาสนุกอะไม่ใช่หรอก
เอาถูก
วันนี้ แนนเต็มลงคะแนนนะครับ
โอเคค่ะ
อืมเขาโอ้โหยากจัง
อะไรอ่ะคำบนหัวพี่ออฟอ่ะ
นี่ตายแล้วนะเนี่ย
ตายแล้ว ตายแล้ว กล้องบันทึกแล้วตาย
ตายเลย
ตายเลยไม่
โอ้ย
เดี๋ยว
ไม่ได้เล่นกับเขาเลย
อะไร มันคืออะไรอ่ะพิมพ์ผิดเปล่า
ยากไหม
เอาพิมพ์ผิดเหรอ
เปลี่ยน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 
เด็กตามมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คิวฉันสิคิวฉันสิ
แน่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 ร้าย
อยากเห็นอาจารย์ทำอะไรมากที่สุด
จริงๆอ่ะมันเป็นงานเหมือนกับว่าแฟนมีตใช่ป่ะเราก็มาขอบคุณแฟนคลับ เออ
ขอบคุณนี้ทำอะไรบ้างครับ
อุ้ย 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 หมูเขิม ดูไว้แล้วนำไปใช้
เมื่อกี้ก็โดนไม่ใช่เหรอ
ก็
ครับผม
เกิดมา
ครับ
นอกจากถ่ายเป็นตากล้องแล้ว
อ่า
อยากทำอะไรในงานคอนเสิร์ตบ้าง
จริงผมอยากเป็นแค่ผู้ชม
ไม่ได้ผู้ชมไม่ได้
ไม่ไม่คือเราอยากเป็นผู้ชมอ่ะดูแบบ อาจารย์พี่โจ้พี่ท็อปเนี่ยทำการแสดงเพื่อเป็นการเหมือนว่าขอบคุณอ่ะขอบคุณที่แบบแฟนคลับให้การสนับสนุนรายการเราขนาดนี้อืม
รอบนี้พี่ท็อปพี่ส้มเขาทำอะไรมั่ง มีเต้นมีร้องเพลงมี
โอ้ยผมว่าน่าจะครบนะครบเครื่องเลยแหละอืม
ทำอะไรบ้างไหม
ยากนิดนึง
มันไหวตัว
เออกะล่อนนะเราอ่ะ
อืมพี่ พี่แพงเนี่ย
มีใครบอกเราไหมว่ากะล่อน
ไม่นะ
กูเนี่ยบอก
กูเป็นแหลกตัวแรก
กูเนี่ย ชัดเลยด้วย
พี่แพงอ่ะติดตามอาจารย์โอเล่มาแบบรู้จักกันมาก่อนหรือว่ายังไง
รู้จักท่าน
โอ้ท่านมาไง
อืม
ของแท้
ตั้งตั้งนานแล้ว
เคยเคยดูดวงอาจารย์โอเล่ไหม
เฮ้ย
เหรอเป็นไงบ้าง
อืม
เอาอยากรู้อยากกลัว
เขาไม่ดูหรอกเขาเขาคนละนัน
ไม่เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์ไม่
หมดเวลา
ไม่แทนพูด
เวลาใช่ไหม
ว่า
พี่แพงพูด
อ๋อใช่
เอ้าตาย
เรียบร้อย
โอ้ยเก่งจังเว้ย
รู้เรื่องเลยเว้ย
คำหัว
อ่ะ
ร้อง
เออถูกเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก่งว่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
มาแอบดู
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไม่แพงไง
ก็จะแอบพูดครับ
เดี๋ยวฮวงจุ้ยเลย
โอ้ยมีการเปลี่ยนหัวจุด
ฮะ
อ่ะผมอยากรู้อ่ะ เป็นเป็นคนชอบเสี่ยงอยากลอง
พี่แพรไม่เปลี่ยนเหรอ
จัดให้มันหน่อยดิ
อืมนั่งนี่แหละ
จัดให้หน่อย
ได้ได้
นั่งสบายแล้วนั่งสบายแล้ว
ผมข้างผมข้างไม่แพง
โอ้ยน่ากลัวมากเลย
อ่ะริมริมอยู่ดี
อันนี้อันนี้ความช่วยเหลือนะ
อ่ะหลับหลับหรือยัง
ไปแล้ว
จะได้สูสี
อืม
กลับไปอยู่มุมนู้นนะดำเนินไป
โชว์ดิอืม
เออ
มาแต่ผมจะคิวให้ดู
เอออยากจะ
อืม
เรียบร้อย
ฮะ
อยากอยากอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยแค่บอกว่าจะคิวให้ดูอยากอยากเลย
เข้าใจเข้าใจหรือยัง
คอนเสิร์ตครั้งนี้มี การเตรียมอะไรขนาดไหนบ้างครับ
เราถามถามต้องไง
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่
หืม
มันพร้อมอยู่แล้วคอนเสิร์ตอ่ะเราโหระดับไหนเออ The Ghost ทั้งทีแล้วพี่คิดว่า
อื
การแสดงอะไร
มเด้งกลับมาเร็วจัง
การแสดงอะไร ที่
อืม
จะสร้างความประทับใจที่สุดอ่า
การแสดงที่ยิ่งใหญ่
อะไรวะ อะไรวะการแสดงยิ่งใหญ่ อ่าหมายถึงว่ามันจะมีโชว์จากทีมงานโชว์จากอาจารย์พี่ส้มพี่ท็อปอ่ะพี่คิดว่าเป็นอันไหน
ถามกลับได้ไหม
ได้
มี schedule ใช่ไหมเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าตารางโชว์อะ
หวาย
อะไรแน่นอนอะไรแน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อะไรวะ
ไง เอาเหลือสองคนเหรอ
เออ
เป็นไงพี่พร้อมเจอผมยัง
ไอ้นี่ยาก
ข้อข้อสุดท้ายแล้วต้องพูดทิ้งท้ายหน่อย
ต้องยาก
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุน ทาง TheGhostSecret มาเป็นเวลานานนะครับหนึ่งล้านซับนี้เราจะไม่ลืมครับแล้วขอให้มันเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆครับ
พูดดี สรุปวันในทีนึง
ก็ตามที่แจ้งไปนะครับในเพจไปดูกันได้ครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า จะให้รายละเอียดท่านผู้ชมครบทุกคนหรือเปล่าก็ไปดูในเพจจะชัวร์ที่สุดครับ ยากจัง
มันรู้ไง
มันไม่โดนสักคำเลยวะ
พูดดีนะเราอ่ะ
เอ้าผมพร้อมเสมอ
อืม
เจอผมมันรู้
มันมันมัน
มันรู้
มันรู้ทุกเรื่องเลยนะ
ไม่รู้จริงๆเลยหัวไม่รู้ เซนล้วนๆจุ่มเงียบเลยอ่ะโอ้ยเซลจัดเลยอ่ะ
อืม
โชว์ค่าย
อืม
พร้อมไหมพร้อมไหมมา
เราเป็นกรรมการเราเป็นกรรมการนี่
เอามาฝาก เออเป็น
พี่คิดว่าในงานเนี่ย การขายของเป็นยังไงบ้าง หมายถึงว่ารอบๆงาน
ดี
เออ ดีนะ
เค เอฟ ซี มาก
ไปหิวแล้วอะ
หิวเฉย
ไปตามแม่งเลย
ไปหิวเฉย
เฮ้ยคำจุยากเหมือนกันนะ
ยากเหมือนกัน
มันแบบ
ให้ทำยาก
เออมันแบบค่ายากอ่ะ
เออคำคำพูดมันยากอ่ะ
คำกูอะง่าย คำกูอะง่าย
โอ้ย
เราอยากรู้ว่ารู้จริงหรือเปล่า
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะพี่จุครับ บนหัวคือคำว่าอะไรครับพี่
ไม่มีในหัวเลย
อ่ะ
คาดเดา
แพง
ไม่ใช่
อ่า
เอาอ่ะ
อ่ะเฉลยไปเลยครับ
โอ้โห
โอ้
มันยากจริงๆมันก็มันก็เกือบจะ
ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ขอบคุณวะ
ใช่
ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้จริง
เห็นไหม แต่แบบ
นุ่มจัด
มันมันง่ายพี่แต่ว่า
นุ่มจัด
จะปล่อยจะปล่อยออกจากคำพูดต้องอ่ะหมายถึงว่ายาก
สรุปคะแนน
อ่าครับผม
พี่จูสองคะแนน
โอ้สองคะแนนครับสองคะแนนครับ
พี่แพรสี่คะแนน
โอ้ย
พี่ออฟ สี่คะแนน
โอ้ยเสมอกัน
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นะครับ
ต้องอ่ะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่คะแนน
อุ้ยต้องสิบสี่คะแนนเลยเหรอ
คิวไง
เก่งไปเก่งไป
อ๋อ ขอเสียงปรบมือให้ต้องหน่อยครับ
ยอดอ่ะ
โอ้สุดยอดครับน้องต้องครับ
เก่งไปเบาได้เบา
พบกันวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาบัตรราคา
สามพันห้าสองพันห้า
สามพันห้าร้อยสองพันห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ แปดร้อย ครับผม
อย่างที่อาจารย์บอกครับทุกบัตรจะได้พระแม่ตาลา
อ๋อโอ้โหอันนี้
ที่สำคัญมากครับ
อันนี้อาจารย์ตั้งใจให้
ทุกที่นั่งนะครับผม
สองพัน ที่เท่านั้นนะแต่เราสมมติ
อืม
ใช่
เราเราคิดง่ายๆว่าหนึ่งล้านซับ
อืม
คนมาร่วมงานได้แค่ สองพันคนอืมหวังว่าจะได้เจอทุกๆคนในในวันที่
แค่สองพันคนเองครับ
ยี่สิบ กรกฎาคมครับขอบคุณครับพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ